ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับนะก็อยู่เกม
運命が仕組んだこの出会いで。
ROV นะฮะซึ่งในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดู skin ของ
私はこうしてオファーを提示しました。
ไวโอเลตนั่นเองนะฮะเป็น mod skin นะครับผมนะผมบอกเลยว่าเชี่ยแบบโคตรดีนะครับผมนะฮะดูดิอันนี้เป็น
断ることなどできますまい。
mod skin นะครับผมไม่แน่ใจมันมาจากเกมอะไรสักอย่างมันชื่ออะไรว่าชื่อเว็บเว็บอะไรสักอย่างลงท้ายนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่เคยเล่นนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ทีนะครับผมเนาะดูดิโอ้โหฮะโมเดลของมันนะผมไม่แน่ใจว่าในเกมนั้นนะมันใช้ปืนเหมือนไวโอเลตอะไรหรือเปล่าฮะอันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับผมนะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่านะดูดิเคียบ อันนี้คือแบบเอ่อโมเดลของมันนะครับผมนะอย่างสวยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับผมนะฮะเขาเรียกรูปโปรไฟล์ของมัน นี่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 ฮะรูปโปรไฟล์ของมันนะเป็นรูปนี้นะครับผมนะฮะมันชื่อเกมอะไรวะเนี่ย วุฒ วุชลิงเหรอไม่รู้เหมือนกันนะเว็บนะฮะอ่านถูกเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ในเกมกันดีกว่านะฮะว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับไวโอเลต skin นี้ผมชอบมากเลยฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะครับผมนะฮะเราก็มาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูโมเดลของมันดีกว่านะดูดิที่โมเดลแบบ นี่แม่งสวยจัดนะครับผมนะผมบอกเลยว่าถ้าถ้ามันมาอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าโคตรเข้ากับไวโอเลตเลยนะผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันใช้ปืนคู่เหมือนไวโอเลตหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าสำหรับ
私はいつも正しい盟友を選びます。あなたという盟友を。
ROV คือตัวนี้แม่งเข้ากับไวโอเลตมากนะผมไม่แน่ใจว่าเกมนั้นมันเข้ากับไวโอเลตหรือ เปล่านะใครลองเล่น
Our middle lane tower is under attack.
ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะว่ามันเข้ากันหรือเปล่าดูดิคือโมเดลของมันนะครับผมนะตอนเดินมีเอฟเฟกต์แบบวิ่งวิ่งตามหลังเลยทุกคนดูดินี่ยังสวยฮะไอ้ที่แม่งแบบ
お互い価値を証明しましょう。
คือผมไม่อยากเชื่อว่านี่คือแบบเป็น mod skin นะเว้ยทุกคนผมก็นึกว่าแบบทางทีมงานเขาทำมาโดยเฉพาะเลยดูดิคือแบบมันสวยเกินนะเอาง่ายโอเคนะครับผมนะฮะก่อนที่ผมจะอวยมากกว่านี้ฮะเรามาดูโมเดลให้ระยะประชิดก่อนกันแล้วกันนะแบบระยะใกล้นะดูโมเดลดินี่เป็นไงท่า warp มีปะลองก่อนนะ อุ้ยมีท่า warp ฮะทุกคน เอฟเฟกต์ไม่ติดหรอ แต่มีท่า warp ฮะ
Our middle lane tower is under attack.
เนี่ยอันนี้คือท่า warp ฮะเฮียอุ้ยใช้ได้เลยฮะทุกคนนะฮะโอเคเรามาดูทางด้านตีปกตินะครับผมเอ้ยผมลืมเห็น
迷ってばかりじゃ何も変えられないよ。
ไม่ใช่ลืมเห็นผมเพิ่งเห็นนะคือมี ปุ่มเดินด้วยครับผมนะปุ่มเดินเปลี่ยนนะครับผมนะปุ่มตีเปลี่ยนนะครับผมนะเป็นรูปปืนนะฮะแม่งอย่างสวยทุกคนแล้วก็เป็นแบบสีแดงอมชมพูบ้างนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะดูดิเฮ้ยใช้ได้แน่รูปแบบซื้อของก็เป็นสีนี้กรอบ warp กรอบอะไรเป็นสีชมพูออกแดงป่ะในออกสีชมพูมากกว่านะคือแบบอย่างสวยฮะที่เราไปเล่นไปฮะลองยิงปกติครับผมยิงติดก็เนี่ยประมาณนี้ครับผม
お互い価値を証明しましょう。逃げられるとでも？
นี่เป็นไง อุ้ย
Our middle lane tower is under attack.
ไม่ สวยอะผมชอบแล้วจริงๆ แป๊บนึงนะเสียงเกมดังไปแล้วป่ะเดี๋ยวผมเบาแป๊บนึงโอเค ดูดิ ผมชอบมากอะเอาจริง โอเค skill หนึ่งครับผมยิงฮะ skill หนึ่งกิ้งแล้วก็ยิงครับผมเอ้ยเดี๋ยว
迷って
เพราะว่าผมเจอข้อเสียแล้วทุกคน
よ。
ปืนปืนพกไม่หายทุกคนแต่ว่าปืนใหญ่โผล่มานะเนี่ยปืนใหญ่โผล่มาแล้วปืนพกไม่หายไปทุกคนยังถือปืนพกอยู่ อ่าก็อย่างว่านะเป็น mod skin นะฮะเอาอะไรมากนะครับผมเนาะเออ
迷ってばかりじゃ
โอเคเรามาดู skill สองก่อนมั่งดีกว่านะครับ skill สองฮะ บัมเขาให้ครับผมอ๋อเอฟเฟกต์ว่าเอฟเฟกต์ผมรู้สึกว่า
これぞ剣蘭。
อืมตอนแรกผมก็นึกว่าจะอลังการมากกว่านี้แต่ก็แค่นี้ก็สวยแล้วนะเอาจริงๆดูดิอ๋อประมาณนี้ฮะ อุ้ยทำไม่เล่นไปฮะโอเคเดี๋ยวไปดูทางด้าน ulti กันบ้างดีกว่านะครับผม
私はモンテ
อุ้ยเดี๋ยวมีรูปเหมือนอนิเมะขึ้นข้างๆด้วยทุกคน ที่ทำไม่เล่นไปชอบว่ะ เนี่ย
勝利の女神が微笑んだ。
เอ้าทำไมมันผมปิด cooldown แล้วนะทำไมมันยังมี cooldown อีกวะ เนี่ยรูปอนิเมะขึ้นข้างๆด้วยนะครับผมนะใช้ได้อยู่นะฮะสวยอยู่นะฮะไม่ใช่สวยอยู่สวยเลยฮะอันนี้ผมซูมไกลก่อนละกันนะยิง
モンテリのお互い価値を証明しましょう。
ulti มันต้องแบบให้เห็นมุมกว้างด้วยฮะ โอเค
勝利の女神が微笑んだ。
ดูดิโอ้เอฟเฟกต์มัน คุ้นๆว่ะมันเหมือน เอฟเฟกต์เหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยปะ
モンテリの
ไม่รู้เหมือนกันนะ
名にかけて。
ใครรู้คอมเมนต์นะครับผมนะแต่แค่นี้แบบสวยมากแล้วนะเอาจริงๆ
私はいつも正しい盟友を選びます。
ตอนแรกผมก็นึกว่าเอฟเฟกต์มันจะออกเป็น
あなたという盟友を。
สีแดงนิดหน่อยนะฮะแต่ว่ามันไม่แดงเลยทุกคน
これはどう？勝利の女神が微笑んだ。
เอออ้าว
価値を証明しましょう。
โอเคนะครับผมนะมากันใหม่นะเมื่อกี้แม่งเกมแม่งค้างเลยทุกคนเออรู้สึกเหมือนจะมีเสียงพากย์ด้วยนะทุกคนลองฟังดีๆฮะ เหมือนมันจะมีเสียงพากย์แบบญี่ปุ่นด้วยนะทุกคน มาดิ
勝利の女神が微笑んだ。
อุ้ยเนี่ยเห็นไหมเสียงพากย์ญี่ปุ่นนะทุกคน โอ้ทำไปเล่นไป ผมลองเอาของให้มันนะ เยี่ย damage แบบสุดโหดเลยละกัน เออคลิปสุดท้ายออกเลยดี ออกอันนี้แล้วกัน มา
これはどう？
เฮ้ย เฮียไม่คิดเสียงพูดเหรอวะอะไรวะเฮียตกใจหมด มัน jump scare หัว เฮ้ยทำไมเสียงมันดีมันโดดมางั้นอะ <laughs> mod นะปกติครับผม เอาค้างอีกแล้วเฮ้ย mod นี่มันแบบ เล่นไม่ได้เหรอวะดูดิ โอเคมากันใหม่นะครับผมนะฮะก็มันเป็น mod ก็อย่างนี้แหละทุกคนมันปัญหาค่อนข้างที่เยอะนะครับผมแล้วก็แบบว่า มันอย่างว่าอย่างว่านะเกมมันแบบอ่าโดยโดยตัวเกมมันมันมันแบบไม่ให้ลง mod นะครับเพราะว่ามันไม่ให้แก้ไขไฟล์เกมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วเกมมันก็พยายามขัดขืนนะแบบไอ้เหี้ยนี่ไฟล์แปลกว่ะเหี้ยกูเตะออกเกมแม่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะครับนะไอ้เหี้ยเสียดายว่ามันเป็น mod นะทุกคน
勝利の女神が微笑んだ。
แค่ทำมาเป็น skin ผมว่าทุกคนชอบแน่เลยวะ skin อย่างเงี้ย ดูดิ โอ้โห ยังสวยฮะ
モンテリの名にかけて。やっ、
อืมผมผมชอบแต่ปุ่มกดแล้วเอาจริงวะคือแบบโคตรสวยฮะปุ่มกดอะ
これどう？
Our middle lane tower is under attack.
หรือว่ามันหลุดเพราะผมอัพของเต็มอะไรเต็มวะเกี่ยวไหม
Beware of the brush.
ขอซื้อของหน่อยละกันยังไม่ได้เห็น damage แรงๆของตัวนี้เลย โอเค
これはどう？
โอ้ยเนี่ยเนี่ยมัน jump scare ผมอย่างงี้อีกแล้วทุกคนเสียงโคตรดังอะตอนมันพากอะแล้วสักพักเดี๋ยวเกมค้างเลยรอดูนะ โอ้ยแม่งไม่ติดคีย์เลยวะ มันไม่รู้นะ ไอ ดี นี้เป็นแบบ ไอ ดี ของเซิร์ฟเวียดนามนะครับผมนะก็มันลงในเซิร์ฟไทยไม่ได้ลงในเซิร์ฟไทยมันค้างอะเข้าเกมไม่ได้เลยทุกคนผมก็เลยต้องโหลดเซิร์ฟเวียดนามมาเล่นนะทุกคนถ้าใครแบบอยากจะลองเล่นนะเออสำหรับเออเครดิตนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เครดิตไว้ใต้คอมเมนต์นะผมไม่ได้เป็นคนสร้างเองนะครับผมนะนี่เกมเป็นหนึ่งละ <laughs> โอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับคือมันค้างแล้วทุกคนเกมมันเข้าหน้านี่แบบไม่อยากจะให้เรา เอ่อดัดแปลงไฟล์เกมนะฮะเกมมันก็พยายามจะเตะเราออกนะเพราะว่ามันแบบเขาเรียกอะไรแบบ เป็นไฟล์แปลกปลอมอ่ะเออเราเอาทับเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับผมดูดิเฮ้ยค้างยาวเลยทีนี้เออนะต้องรีเกมใหม่นะฮะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะลองมาเล่นนะแต่ก็ ก็อย่างที่เห็นนะดูหลุดเกมละ โอเคบายครับผมนะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมบาย เอาค้างยาวเลยทีนี้เอา เดี๋ยวผมขอดูเดี๋ยวมันจะหลุดเกมไหมผมว่ามันก็ต้องหลุดแน่นอนอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาค้างเลย อ่านี่หลุดเลยฮะเห็นไหมผมโหลดเซิร์ฟเวียดนามมาเล่นนะครับผมเนี่ยเซิร์ฟไทยผมลงแล้วแม่งแม่งมันค้างทุกคนนะครับผมนะคือมันเล่นไม่ได้นะครับผมเซิร์ฟไทยเข้าเกมไม่ได้เลยพูดอย่างนี้ดีกว่าอ้าวนี่ไง เดี๋ยวมันเป็นที่คอมผมวะไม่น่าเกี่ยวนะตอนแรกก็เล่นลื่นๆนะสักพักก็ค้างเลยเออโอเคบายผมนะเจอในเอ่อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวิธีการลงนะฮะก็หาดูตาม YouTube ได้เลยนะครับช่องผมเป็นอะไรไม่รู้แล้วผมสอนลงปุ๊บ YouTube แม่งจ้องจะเล่นผมมันหาว่าผมแบบสอนแฮกหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมนะเออช่องอื่นทำไม่ไม่โดนนะช่องกูทำแม่งโดนนะกูงงเหมือนกันโอเคบายผม